ผมมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น
ไม่จำกัดความคิด แค่กรอบสี่เหลี่ยม
เรามองวัตถุมีชีวิต
ไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆ
I know well that going to the polls give me the knowledge about democracy
มีอิสรภาพทางความ คิด
and not taking things for granted.
ข้อมูลที่ใครๆเห็น ผมเห็นเป็นภาพ
เพราะความสำเร็จในชีวิตเริ่มต้นที่ความคิดสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ